สวัสดีครับ ผมกิ จากว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องราวสุดแปลกประหลาด เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หญิงชายวัยสี่สิบที่อยู่ในช่วงมีปัญหา เรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัว ในวันนั้นซึ่งเป็นวันเกิดของลูกชาย เขาวางแผนว่า อยากซื้อตุ๊กตาให้ลูก แต่หนึ่งคิดว่าถ้าเป็นของเล่นในห้างหรือร้านค้าใหญ่ๆต้องมีราคาที่สูงมากๆเขาจึงตัดสินใจ เลือกเดินเข้าไปในร้านขายของมือสอง โดยภายในร้านเต็มไปด้วยของมือสองที่มีอายุเก่าแก่ ทั้งแจกันโคมไฟ หรือเตียงไม้ หนึ่งพยายามตามหาของเล่นที่สามารถนำกลับไปให้ลูกชายได้ เจ้าของร้านที่ยืนมองเขาด้วยความสงสัย ว่าหนึ่งกำลังหาอะไรบางอย่าง สุดท้ายหนึ่งก็หมดความพยายามที่จะหาด้วยตัวเองเขาจึงถามเจ้าของร้านไปว่า พี่ครับมีตุ๊กตาเด็กผู้ชายไหมขอเป็นสภาพใหม่ๆหน่อยนะครับ อ๋อนี่เลยนี่เลยพี่มีพอดีเลยเป็นตุ๊กตาหุ่นยนต์นะมีตัวเดียวในร้านเลย หนึ่งมองไปที่ตุ๊กตาตัวนั้นและรู้สึกดีใจอย่างมากที่ในที่สุดเขาก็หาจนเจอเขาตัดสินใจซื้อตุ๊กตาตัวนั้นมาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเมื่อถึงบ้าน หนึ่งเห็นลูกชายที่กำลังเล่นตุ๊กตาเก่าๆเขาตะโกนไปหาลูกว่า ลูกไปเอามาจากไหนนี่มันตุ๊กตานางรำ ก็ลุงยามหน้าหอเขาหยิบมาให้ครับเขาบอกว่าให้เอาไปเล่นได้เลย ลูกชายตอบกลับหนึ่งเห็นแบบนั้นก็เอาตุ๊กตานางรำโยนทิ้งไปที่หลังห้องนี่ลูกตุ๊กตาหุ่นยนต์ที่ลูกอยากได้ ลูกชายของหนึ่งดีใจอย่างมากที่พ่อของเขาซื้อของเล่นใหม่มาให้ ในหัวของหนึ่ง มีแต่เรื่องตุ๊กตานางรำที่ลูกชายของเขาเอามาเล่น หนึ่งเดินไปที่หลังห้องแล้วเอาตุ๊กตานางรำไปถามลุงยามด้วยความโกรธหนึ่งพูดกับลุงยามว่าลุงจะเอาของแบบนี้มาให้เด็กเล่นไม่ได้นะ ลุงยามทำหน้างงและตอบกลับไปว่า ลุงเพิ่งเข้าเวรเองสงสัยจะเป็นคนที่เข้าเวรตอนเช้า หนึ่งเอาตุ๊กตานั้นไปเก็บที่ศาลและขอขมาเรื่องที่เอาตุ๊กตาออกมา ในคืนนั้นเขานอนอยู่กับลูกชายก็ฝันเห็นว่า มีผู้หญิงมายืนอยู่ที่ปลายเท้า หญิงสาวคนนั้นก็ค่อยเงยหน้ามามองเขา และพูดกับเขาว่า มึงกล้ามากนะที่เอาของกูมาเล่น หนึ่งสะดุ้งตื่นและมองไปที่ปลายเท้าเขาไม่เห็นอะไร และข่มตานอนหลับต่อ เช้าวันต่อมา หนึ่งรีบไปที่ป้อมยามเพื่อจะตามหาว่าใครกันที่เอาตุ๊กตานางรำมาให้ลูกชายเขาเล่น โทษนะครับลุงได้เอาตุ๊กตานางรำมาให้ลูกผมเล่นหรือเปล่า ลุงยามทำหน้างงและตอบว่า เออลุงเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกลุงไม่เข้าใจว่าเอ็งพูดถึงเรื่องอะไร ถ้าจะมีก่อนหน้านี้ก็ตายไปแล้วคนหนึ่งโดนรถมอเตอร์ไซค์ชนตายคาที่ข้างหน้านี้เลย หนึ่งยิ่งงงเข้าไปอีกว่าใครกันแน่ที่เอาตุ๊กตานางรำนั้นไปให้ลูกชายของเขา ขณะเดียวกัน เจ เพื่อนของหนึ่งได้มาหาเขาที่ห้องและเล่าเรื่องที่ตกงานให้ฟัง หนึ่งได้ฟังแบบนั้นก็ยิ่งทำให้เขาเครียดหนักกว่าเดิมเพราะเจเพื่อนร่วมงานก็ถูกให้ออกจากงานแล้วอีกไม่นานก็คงเป็นเขาอย่างแน่นอนทำไมกูซวยจังเลยวะกูอยากถูกหวยสักแสนหนึ่งว่ะชีวิตจะได้สบายสบาย หนึ่งได้ยินแบบนั้นก็ยืนขำและหาว่าเพื่อนของเขาเพ้อเจ้อใครกันจะถูกหวยในช่วงจังหวะชีวิตที่มันดันซวยขนาดนี้หนึ่งพูดขึ้นว่าถ้ามึงถูกหวยกูก็ขอถูกด้วยคนได้ไหมวะมึงกับกูจะได้รวยๆงานก็จะได้ไม่ต้องทำกัน จู่ๆตุ๊กตาหุ่นยนต์ก็ตกจากโต๊ะทั้งสองมองหน้ากัน และหยิบไปวางไว้ที่เดิม ในคืนนั้น หนึ่งที่กำลังนอนอยู่เขารู้สึกเหมือนมีอะไรพลิ้วไหวมาโดนจมูกเขา และลืมตาตื่นขึ้นมา และเห็นผู้หญิงคนเดิมห้อยหัวลงมาเขาพยายามที่จะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ครั้งนี้เขาขยับตัวและพูดออกมาไม่ได้เขาสังเกตเห็นว่าเธอลอยสูงกว่าเดิมสภาพดูเน่าและส่งกลิ่นเหม็น หนึ่งพยายามที่จะเรียกลูกชายแต่ก็ไม่เป็นผล หนึ่งหลับตาสวดมนต์และคิดในใจว่าถ้าอยากได้อะไร ให้มาบอกกันดีๆจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาในหัวของหนึ่ง งั้นฉันฝากตุ๊กตาตัวนั้นไปให้ลูกชายได้ไหม หนึ่งดิ้นหลุดออกมาได้ในที่สุดเขาคว้าตุ๊กตาหุ่นยนต์ตัวนั้นและคิดว่าพรุ่งนี้จะเอาไปคืนที่ร้านขายของเก่าให้ได้ วันต่อมาเขาเอาตุ๊กตาตัวนั้นไปคืนและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังเจ้าของร้านได้บอกว่า ตุ๊กตาหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นของผู้หญิงคนหนึ่งเธอซื้อมาจากร้านฝั่งตรงข้ามขณะที่เธอกำลังข้ามถนนมาฝั่งนี้เธอได้ถูกมอเตอร์ไซค์ชนจนร่างของเธอกระเด็นมาที่หน้าร้านแน่นอนว่าเธอตายในทันที ผมเห็นตุ๊กตาตัวนี้สภาพกำลังดีๆเลยเก็บมาขายต่อให้คุณ หนึ่งโกรธอย่างมากและบอกว่า ให้เอาตุ๊กตาตัวนี้ไปให้ลูกชายของเธอไม่อย่างนั้นทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จะซวยกันหมด ก่อนกลับเขาได้ถามว่าแล้วใครเป็นคนชนเธอเจ้าของร้านรู้เพียงว่าคนที่ชนแล้วหนีใส่เสื้อรปภไม่รู้ว่าตอนนี้มันมอบตัวหรือยัง หนึ่งได้ยินแบบนั้นก็ตกใจอย่างมากจึงรีบกลับไปหาคุณลุงรปภ และถามเรื่องรปภคนเก่าที่โดนมอเตอร์ไซค์ชนตายวันนั้นมันขี่รถกลับมาด้วยท่าทีลุกลี้ลุกลนจู่ๆมันก็วิ่งออกไปให้รถชน หนึ่งรู้สึกหดหู่มากและรู้ว่า เรื่องราวทั้งหมดนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับตุ๊กตานางรำแต่เป็นตุ๊กตาหุ่นยนต์ที่เป็นต้นเหตุของทุกปัญหา หนึ่งอาทิตย์ต่อมา เจกับหนึ่งก็ได้ถูกหวยรางวัลที่สองทั้งสองคุยกันและรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขาได้ไปทำบุญให้หญิงสาวคนนั้นที่เป็นเจ้าของตุ๊กตา หนึ่งคิดว่าตุ๊กตาตัวนั้นลูกชายของเธอคงได้รับแล้วหนึ่งคิดว่า ต่อไปนี้เขาคงไม่ซื้อของอะไรที่เป็นของมือสองอีกแล้ว สนับสนุนโดยเพจ Glowstorm พายุลูกใหม่เจาะลึกครบทุกมิติ ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อสิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ